ประเทศไทยของเรานะคะก็มีทรัพยากรทางน้ำที่อุดมสมบูรณ์ค่ะเหมาะแก่การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเศรษฐกิจหลายชนิด เพราะความอุดมสมบูรณ์นี้นะคะจึงก่อให้เกิดอาชีพเกษตรกรเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจนสามารถสร้างรายได้ให้ใครต่อใครมานักต่อนักแล้วล่ะค่ะ แต่ทุกคนรู้ไหมคะว่าการเป็นเกษตรกรเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ ต้องมีทั้งความรู้ความเข้าใจและความเชี่ยวชาญในอาชีพจริงๆจึงจะสามารถสร้างความมั่นคงและอนาคตที่ยั่งยืนได้แต่คำถามก็คือแล้วความรู้ความเชี่ยวชาญในอาชีพที่ว่านี้เนี่ยเขาวัดกันที่ตรงไหนและอะไรคือสิ่งที่จะทำให้คนอื่นสามารถเชื่อได้ว่าคุณนั้นคือมืออาชีพตัวจริงแล้วมืออาชีพนั้นสำคัญอย่างไร รายการที่นี่มืออาชีพโดยสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพวันนี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปที่สมาคมกุ้งตะวันออกไทยซึ่งที่นี่เนี่ยเขามีเครือข่ายคนในอาชีพจำนวนมากค่ะแถมยังมีแนวคิดในการช่วยกันนะคะส่งเสริมพัฒนาความเข้มแข็งของกลุ่มเกษตรกรแรงงานในอุตสาหกรรมเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำให้มีคุณวุฒิวิชาชีพอีกด้วยค่ะแล้วทำไมเขาถึงให้ความสำคัญกันมีความจำเป็นอย่างไรและมีประโยชน์อย่างไรไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ผมบรรจงนิสภาวานิชนะครับ ประธานสมาพันธ์การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำไทยครับ เจ้าของบรรจงฟาร์มครับ สมาคมเนี่ยก็ทำหน้าที่นะครับ ให้ความรู้เรื่องวิชาการเรื่องการเลี้ยงกุ้งให้กับเกษตรกรครับ หรือบางครั้งอาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องการกีดกันทางการค้า หน้าที่นี้ก็ต้องเป็นหน้าที่ของสมาคมกุ้งตะวันออกไทยนะครับ ที่จะไปช่วยให้ปกป้องเกษตรกรไม่ให้เสียเปรียบกับคู่ค้าในต่างประเทศ อาชีพเกษตรกรเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเนี่ยต้องบอกว่าสิ่งมีชีวิตใดอยู่ในน้ำเรียกว่าการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำสำหรับสมาคมกุ้งตะวันออกไทยเนี่ยก็จะดูคนเลี้ยงกุ้งเป็นหลักกุ้งก็จะมีตอนนี้ที่เป็นกุ้งเพื่อการพาณิชย์มี3กุ้งด้วยกัน ก็มีกุ้งก้ามกราม กุ้งกุลาดำกุ้งขาววรรณไมยอย่างฟาร์มผมเนี่ยเป็นฟาร์มที่ผลิตลูกกุ้งระยะแรกทีมคนเลี้ยงกุ้งคนเพาะกุ้งเนี่ยก็จะดูว่าเจ้าพนักงานในฟาร์มเนี่ยจะผลิตกุ้งเนี่ยต่อปี ต่อเดือนได้กุ้งกี่ร้อยล้านต่อเดือน แล้วก็สินค้าที่ส่งไปหาเกษตรกร ระยะต่อไปเนี่ยผลผลิตเนี่ย คุณภาพดีไหมไปตอบโจทย์เกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งต่อหรือเปล่า คืออุตสาหกรรมกุ้งปัญหาค่อนข้างเยอะครับอันดับแรกก็คือเรื่องพันธุ์กุ้งใครๆก็รู้ว่าไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงปศุสัตว์เอ่ยฮะก็ต้องมีปัญหาเรื่องพันธุ์ วัวก็ต้องมีพันธุ์วัวที่ดีไก่ก็ต้องมีพันธุ์ไก่ที่ดีนะครับกุ้งหรือสัตว์น้ำก็เหมือนกันครับประเทศไทยก็มีปัญหาเรื่องพันธุ์สัตว์น้ำที่เหมาะสมกับฤดูกาล ผมมีความคิดว่าฟาร์มหนึ่งที่จะมาผลิตสินค้าชนิดหนึ่งมันต้องมีความมั่นคง ความมั่นคงก็คือบุคลากรที่ปฏิบัติงานในฟาร์ม ต้องมีความรู้ มีพื้นฐานที่แน่นเพื่อจะพาฟาร์มนี้ ให้มีผลผลิตที่ดีเพื่อย้อนเอากำไรกลับมาให้เจ้าของฟาร์ม แล้วก็ข้อสำคัญคือผลผลิตของชาติ เราขายกุ้งเนี่ยครับ ยกตัวอย่างกุ้งที่กำลังทำอยู่เนี่ยนะครับเราขายเป็นกุ้งไทยในตลาดโลกนะครับเพราะฉะนั้นเกษตรกรทุกคนนะไม่รู้หรอกว่าที่ขายไปเป็นกุ้งไข่แต่เราขายเป็นกุ้งไทยเพราะฉะนั้น คำที่ว่ามีมาตรฐานอันนี้สำคัญที่สุดเลยต้องมีเกิดการจัดการที่ดีโดยต้องมีมาตรฐานมาตรฐานก็ต้องมีคนมาให้การรับรองการรับรองตรงนี้ก็ต้องเป็นสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพที่เกี่ยวกับวิชาชีพเลยได้มาให้การรับรองเจ้าหน้าที่ในเป็นระดับขั้น ที่ผ่านมาอย่างที่ผมเกริ่นตั้งแรกนะครับเขาใช้มองเอาสมมุตินะครับพนักงานคนนี้ผลิตกุ้งได้ดีซึ่งพอดีเลยสภาพแวดล้อมมันเอื้ออำนวยกับณปัจจุบันนั้นครับคนนั้นก็ผลิตกุ้งได้ดีก็เอาไปผลิตกุ้งอีกฟาร์มหนึ่งซึ่งพื้นฐานของแต่ละฟาร์มไม่เหมือนกัน พอไปผลิตอีกฟาร์มหนึ่งความพร้อมไม่พอก็จะได้ผลผลิตที่ไม่ได้ดีแล้วก็จะมีส่งผลถึงเกษตรกรผู้เลี้ยงด้วย ผมคิดว่าการที่เรามีสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพแล้วมีการให้การรับรองจะทำให้ยกระดับการผลิตกุ้งไทยดีขึ้นแล้วก็ทำให้ เกษตรกรเนี่ยมีรายได้ค่อนข้างที่จะมั่นคงมากขึ้นปกติที่ผ่านๆมาเนี่ยเจ้าหน้าที่หรือพนักงานที่มีฝีมือพวกนี้ไม่มี certificate เวลาไปต่างประเทศปุ๊บจะต้องเป็นลูกน้องไกด์เพราะไกด์พูดภาษาอังกฤษเป็น ไกด์ก็จะมาสั่งพนักงานซึ่งจริงแล้วเนี่ยความสามารถเขาจะต้องได้รับค่าตอบแทนสูงกว่านั้นครับอันนี้เป็นหนึ่งในที่จะสร้างผลประโยชน์ให้กับบุคลากรที่เราให้การรับรองอีกอันหนึ่งถ้าเกิดว่าฟาร์มต่างๆทำการผลิตกุ้งเราได้บุคลากรที่มีความสามารถตรงนี้เข้าไปผลผลิตจะมากขึ้นพอมากขึ้นปุ๊บก็จะมีการซื้อขายในพื้นที่มากขึ้นเพราะฉะนั้นสังคมรอบด้านแม้แต่ คนขายก๋วยเตี๋ยวขายข้าวกล่องจะได้รับผลประโยชน์ทางนี้ทันทีเพราะว่ามีการจับกุ้งครั้งหนึ่งก็ต้องมีเกณฑ์คน ซื้อข้าวกล่องไปเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยครับคือถ้าเกิดว่ามีกำไรมีผลผลิตต่อเนื่องครับสังคมจะดีขึ้นครับการที่สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพเนี่ยยื่นมือเข้ามาตรงนี้ต้องขอบคุณมากๆนะครับซึ่งจริงๆนะผมว่าอุตสาหกรรมสัตว์น้ำเนี่ยหลายๆคนมองว่ามันเป็นพื้นฐานและมันเล็กๆมันไม่เหมือนอุตสาหกรรมอื่นแต่ผมคิดว่าถ้า เราให้โอกาส กับบุคลากรที่ไม่ได้เรียน แล้วเราไปให้วุฒิเขาด้วยความสามารถที่เขามีอันนี้จะเป็นการเพิ่มผลประโยชน์ให้กับเขาจริงๆแล้วก็ทำให้คนที่มี skill เนี่ยได้ถูก up level ขึ้นมาสามารถที่จะไปคุยกับคนอื่นได้ผมก็จบปริญญาตรีนะแต่ปริญญาตรี certificate ของสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ ที่นี่มืออาชีพ
อุตสาหกรรมเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเราเคยส่งออกมากเป็นอันดับหนึ่งของโลก ปัจจุบันเราเสียแชมป์นี้ไปด้วยเหตุผลต่างๆ แต่สิ่งที่เราไม่เคยเสียคือแรงงานในอุตสาหกรรมเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำที่มีความเป็นมืออาชีพ ในโลกยุคปัจจุบัน การมีทักษะความรู้ความสามารถอย่างเดียว ที่ไม่ได้มีการรับรองจากหน่วยงานใดยังไม่พอครับ สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพก็ขอเชิญชวน กลุ่มผู้ประกอบการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำให้พนักงานของท่านที่มีความรู้ความสามารถเป็นมืออาชีพในการเพาะเลี้ยงกุ้ง มารับการรับรองจากสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ ใช้คุณวุฒิวิชาชีพเป็นเครื่องมือยืนยันความสามารถของพนักงานของท่านนำไปสู่อุตสาหกรรมที่ยั่งยืน กลับมาเป็นแชมป์ของการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำและส่งออกพันธุ์สัตว์น้ำต่อไปครับ ที่นี่มืออาชีพ
โอ้โห ได้ฟังแล้วนะคะ ต้องบอกเลยว่าอุตสาหกรรมเกษตรมีความท้าทายหลายประการเลยนะคะ แต่การที่จะบอกว่าใครเนี่ยคือเกษตรกรผู้เชี่ยวชาญนั้น ก็มีหลายปัจจัยประกอบกันค่ะ แต่ปัญหาตรงนี้เนี่ยคงจะไม่ใช่เรื่องยากอะไร หากคุณมีใบคุณวุฒิรับรองวิชาชีพ เพียงเท่านี้นะคะ สามารถยืนยันประสบการณ์ ความรู้ ความสามารถ ความเชี่ยวชาญ และช่วยการันตีความเป็นมืออาชีพได้แล้วล่ะค่ะ ปิงปิงหวังว่าวันนี้นะคะจะเป็นแรงผลักดันให้ทุกคนได้เรียนรู้ และพัฒนาตัวเองกันอยู่เสมอ เพื่อความมั่นคง และอนาคตที่ยั่งยืน สวัสดีค่ะ